เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาทำปลาตะเพียนจากใบเตยนะคะ เป็นปลาตะเพียนแบบง่ายแบบนี้นะทำออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้ ใช้ใบเตยนะคะ หรือว่าใครมีใบมะพร้าวนะคะ ทางมะพร้าวก็สามารถใช้ใบมะพร้าวได้นะทุกคน วันนี้เราจะมาทำปลาตะเพียนนะคะ ทุกคนสานปลาตะเพียนจากใบเตยเนาะ ครั้งแรกเราก็เล็มออกสักหน่อยนะคะ แล้วก็เลาะเอาก้านตัวนี้ออกนะทุกคน ก้านตรงกลางตัวเนี้ย ที่มันแข็งๆนะคะ เอาออกไปเลยนะ เสร็จแล้วนะ เราก็จะได้ใบเตย2ใบเนาะ เราก็นำใบหนึ่งนะคะ จับไว้อย่างนี้นะ แล้วก็มาพัน เอาสัก3นิ้วเราก็ได้พันแบบนี้ทุกคน นี่ มันก็จะได้เป็นช่องแบบนี้นะคะ จับไว้ไม่ต้องบีบนะทุกคน จับไว้เลย แล้วก็เอาอีกหนึ่งใบ เอาอีกหนึ่งใบมาโค้งแบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็เอาตัวนี้สอดเข้าไปนะคะ สอดเข้าไปด้านใน แล้วก็พอสอดมาแล้วก็เอาตัวที่สอดเข้ามามาครอบอีกตัวหนึ่ง ตัวข้างหน้า นี่ แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็นำใบตัวนี้นะคะ มันจะคู่กันนี้ใช่ไหม เราเอาตัวข้างหลัง สอดกลับเข้ามา ด้านหน้า ตัวนี้นะ เสร็จแล้วเราก็พลิกค่ะ พลิกกลับมา แล้วก็จะตัวเนี้ย เอาตัวนี้นะ สอดกลับเข้ามา สอดกลับเข้ามาใต้นี้นะทุกคน มันก็จะคุมตัวนี้ไว้ เสร็จแล้วเราก็ดึงแล้วคราวนี้ ขั้นตอนต่อไปก็คือดึงค่ะทุกคน ดึงจัดระเบียบ เขา เสร็จแล้วนะคะ ปลาตะเพียนจากใบเตย นี่เหมือนปลาตะเพียนไหม เหมือนหรือยังเอ่ย ดึง เสร็จแล้วเราก็ตัด ครีบ ตัดหาง ตัดหาง แล้วก็ตัดครีบ นี่ผลเสร็จแล้ว ปลาตะเพียนจากใบเตย ทำง่ายๆนะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบง่าย เป็นแบบแรกเริ่ม ที่สมัยก่อนเขาจะเอาไป เจาะรูจะใช้เป็นทางมะพร้าวนะ เป็น ใบมะพร้าวเจาะรูแล้วก็แขวนห้อยให้เด็กน้อยดู ประมาณนี้นะคะ ง่ายๆ ลองไปทำตามกันดูนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ พูดคุยเป็นกำลังใจกันได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ